สวัสดีครับพี่น้องครับ ไหลแล้วครับขนอัญญะแล้วพี่น้อง พี่น้องหาทางเขาบ่พ้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีบอกทางเขาทางเขาไอ้หม่องประตูโค้งเนี่ยมันเป็นหลังเวทีครับมันปิด เด้อพี่น้องเด้อให้ให้พี่น้องย่างมาทางหลังเมนไปครับทางหน้าเมนไป ครับ เพิ่น เพิ่นย้ายประตูมาพี่ประตูทางเขาอะครับ แต่บ่มีไฟ บ่มีไฟติดให้ครับพี่น้อง มาทางพี่เด้อ ครับย่างเลาะสังกะสีมาพี่ พี่น้องหลายๆคนตื่นครับว่ามันเอ้า ทางเขามันอยู่ทางใดเนี่ย <laughs> หาทางเขาบ่พ้อ บ่มีไฟบ่ได้ติดไฟ เอ๊ะเฮ็ดจังใดนี่ฮะ
ทางเดียวสันได้ยิน
มันมันเปิดบ่ได้ครับมันบ่มีทางเขามันเป็นหน้าห้านพอดี
พูดแหม่ต้องพูดแหม่พูดพูดแหม่
ทางพุ่น
พูดขาวพูดแหม่ รู้เปิดถ้าพูดขาว ถ้าคุณแหม่ถ้าพูดขาวทั้งทีผู้ช่วย
ทางพุ่นก็เป็นรถบัสหมอลำตัว ครับมันก็เป็นหลังห้านคือเก่าเปิดบ่ได้ <laughs> โอ้ยเอาหุ่นไว้น้อยนึงครับพี่น้องแต่บ่เป็นหยังครับ แต่ผมคิดแผนก่อนถ้าต่อสปอตไลท์ออกจากท้ายรถผมได้เนี่ยผมอีต่อมาให้อยู่ ครับทางเขามันอยู่หน้าเมนไปครับ เขามาทางเพีย อืม แก้ปัญหายังไงวะเนี่ย เอ้ยงานมาเข้าจังซี่วะ ขนาดคนบ้านเพิ่นเองเนี่ยพี่น้อง อันนี้คนบ้านเฮาเองเนี่ย คิดสภาพว่าพี่น้องมาจากทางอื่นเนี่ย เพิ่นสิยากส่ำใดต่อไป ไปหน้าประตูเลยก็บ่ได้ครับตอนนี้พี่น้องอ้างไร อัญญะแล้วล่ะบอสน้อยผมเฮ็ดงานแล้ว แต่หากว่าอีพาพี่น้องย่างเบิ่งลานจอดรถว่าซั่น แต่ตอนนี้ย่างหาประตูทางเข้าดีกว่า <laughs> เปิดหา พาย่างหาประตูทางเข้าดีกว่าป้าป้าบุตรปิดอันนี้ให้เพิ่นเนี่ยนะ เพิ่นนี่ซนอะไรนี่ ครับ ตรงไปเลยครับตรงไปเลย โอ้ยงานแคบแฮงพี่น้อง จักเหี่ยวคลิปใดก่อนดี ตอนแรกว่าอีเบิงพาเบิงร้านจอดรถเอาไปเอามาเนี่ย อัญญะก่อนแล้วเด้อผมว่า ข้างในหลายแล้วเด้อครับตอนเนี้ย โอ้เมื่อวานนี่สามทุ่มเนาะผมรอถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจนตกใจแล้วคนยังบ่ฮอดร้อยเลยผม ครับ ผมยังว่าเอ้าเพิ่นเมื่อยกับรถแห่บ่ผมว่าอีถ่ายถ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ถ่าบ่ไหวแล้วหิวนอนแล้วเนาะตั้งห้านก็เมื่อยแล้วพี่น้อง
ได้ครับผมรถรถสังกะสีนี่ผมติดต่อผู้ใดได้แน่นอน
สังกะสีดีครับ
ครับผมเพิ่นเพิ่นเพิ่นคุยกับผมมันเพิ่นว่าเพิ่นมีไฟมานำมันคือทั้งนั้นมันคือไม่มันคือมืดแต่เขาบ่มีหยังมีไฟหยังเลย
อืม
เพิ่นคุยกับผมเพิ่นว่ามันมีไฟหยังติดให้พร้อมนะครับเพิ่นว่ามันมีไฟมานำอยู่นะ
อ่าโอเค เพราะว่าสังกะสีเขาก็มาฮอดคำเนาะเดี๋ยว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 ผมติดต่อไปไหน
ครับผมจังว่า ครับผมก็นั่นก็ก็ก็ช่วยช่วยไฟทั้งคุณนำเลยนะครับนะการตั้งแต่กับเบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยๆเบิ่งให้นำเลยครับ
คุยได้อยู่ อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมประสานให้ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อ้าว สดสดเลยพี่นะ อ่า เดี๋ยวผมประสานให้ครับบ่ยากบ่ยาก เพราะว่าสังกะสีเขายังอ้อมบ่ทันได้แล้วอยู่เพิ่นมาฮอดกะที่ห้าโมงแลงแล้วครับ เนี่ย เข้ามาทางหลังเนี่ย ตามที่เห็นหุงเนี่ยมัน มันคือหลังฮ้านหมอลำครับ ปกติเนี่ยอ๋อกะทางพุ่นมันต้นไม้หลายเนาะหันมาทางพี่ก็บ่ได้ครับ เอาตามความเป็นจริงอะโอ้ยแก้ไขไปตามสถานการณ์ครับ อืม แต่ตอนนี้ผมต้องหาไฟ ไปให้เพื่อนไปทางพุ่นให้ได้ก่อน ถ้าบ่ซั้นพี่น้องเขานี่ยากแท้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อลอดเลยหลังฮ้านไปพุ่นเด้อครับ ไปหม่องทางมืดๆพุ่นล่ะ จังจังเลี้ยวไปครับบ่ต้องตกใจเด้อทางเข้าอยู่ทางพุ่น ครับร้านจอดรถเขาเนี่ย อยู่เนี่ย อันนี้คือ
หมอลำอยู่ไกลบ่จ้านี่
บ่ครับ แม่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ข้างหน้ามีหมองจอดบ่
บ่ครับบ่มีแล้วแม่ เข้านี่แหละครับ <laughs> สดสดพี่น้อง หม่องจอดรถมันหน่อยครับหม่องจอดรถมันหน่อย พี่น้องฝากไปเลยเด้อ อยู่ร้านนี้ก็ได้อยู่อีกสามสิบคันอยู่ครับยี่สิบสามสิบคันอยู่นะเอ้ยลงผมนึกว่าเพิ่นที่เปิดโรงเรียนเป็นหม่องรับฝากรถประเทศเนี่ยว้ายเพิ่นปิดโรงเรียนครับ ลึกๆในใจเนี่ยผมว่าเพิ่นนี่เอาโรงเรียน เป็นหม่องรับฝากรถซะเนี่ยแหมพี่น้องเขายั่วยๆมาแล้วครับ งานเข้าแท้มื้อเนี่ย เดี๋ยวผมไปหาติดต่อทั้งไฟสังกะสีดีกว่า
บ่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างในพุ่นบ่จ้า
แม่นครับ
อ๋อ เนาะ
พูนเขาขี่ไปนะพูนไปสุดแล้วก็อ้อมไปหน้าเมียนพูนล่ะ เขาอยู่ทั้งพุ่น
บ่
ครับ เอ้ย มานั่งอย่างอยู่นี่ <laughs> เตี้ย เหลือบ่เหลืออีกคนมา <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เพราะเขาได้อยู่มอไซค์อะ
กูว่าแล้วหาแนวมากั้นไว้ผู้สูงมานั่งเฝ้านี่ เดี๋ยวน้อยลงมาแล้ว
มันบ่มีเจ้าบ่มีเจ้าหน้าที่บ่
เดี๋ยวน้อยลงมาแล้วเข้ามาครับเต็มที่ได้ป่ะเนี่ย
บ่ บ่นั่นแหละบ่มีเจ้าหน้าที่บ่พอมาตรวจ เอาเพิ่นแอมสังกะสีบ่มีเจ้าหน้าที่มีประโยชน์หยังคันว่าซั่น เอาผู้ใดเข้าออกได้จังซี่แหม
บ่ได้แล้วเนาะไอ้นี่เนาะ
เอ้ยมันมันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเบิ่งด้วยเนาะ
เอาน้อยเข้าไปจอดรถมาแล้วอัดบอกว่าได้ป่ะเนี่ยยากอีก
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยข้างหน้ากับพ่อข้างหน้าแล้วบ่นะ โมเมนต์ครับปกติเจ้าภาพมันนะว่าอีปล่อยให้ ปล่อยให้ เพิ่นผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งพี่น้องเข้ามาเบิ่งก็คือเข้ามาเบิ่งเลยฟรี แต่ ทางเฮาเนี่ยบอกว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ย แม่ แม่กับพ่อน่ะจ้างสังกะสีมาเปียงมันบ่กี่บาทครับ เฮา อย่างน้อยๆมันก็ซอยให้ safe คือว่าตรวจสอบอาวุธครับ อีเป็นมีดเป็นอีหยังก็ช่างเป็นมีดเป็นปืนเป็นหยังเสียครับ เฮาเฮาบ่ได้จ้างเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเบิ่งก็ ก็ตามสร้าง แต่เอาเอาเอาต้นก่อนเอาเอาปปลเอาอีหยังเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยครับมาเบิ่งซอยกันก่อน อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปประสานงานกับไอ้ เจ้าหน้าที่สังกะสีก่อนครับว่าจะเป็นจังได แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ